รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสยามพาร์คซิตี้สวนสยามโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เขย่งก้าวกระโดด
กระโดดใช้ชีวิตครับ
กระโดดใช้ชีวิตกลับมาเจอพวกเราแบบนี้นะครับแม่สงกรานต์
โอ้โห
อ่า
หมาดๆเลย
ดู happy
ครับ
ตัวยังเปียกอยู่เลย
อ่
ครับผม
ครับผมอ่ะยังไงก็สนุกกันให้เต็มที่แต่ว่าสนุกกันอย่างมีสติแล้วก็พอประมาณแล้วกัน
า ครับ ครับ
ใช่นะครับ
นะครับอย่าเกินเลยนะฮะสำหรับสงกรานต์วันไหลกันต่อไป
อ่า ถูกต้องครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ครับเราไหลกันเต็มที่ตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับรายการของเราเพราะว่าอัดแน่นไปด้วยช่วงต่างๆที่
ครับ
ครับ
จะมอบให้คุณพิเศษมากๆวันนี้ครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมก่อนเลยครับ
ใช่แล้ว
ครับ
และสำหรับรายการเขย่งก้าวกระโดดของเราวันนี้ ช่วงทำนองนั้นพบกับกันนภัทรอินใจเอื้อเดอะสตาร์ที่เป็นมากกว่าดาว ช่วงกระแสนิยม พบกระแสสีโทนไทย ทางเลือกใหม่ในการกู้ชีวิตมือถือจมน้ำ และหนังสือที่คนชอบหมวกแก๊ปจะต้องมี ช่วงออกสนาม พบกับความสนุกของ Stylish Party แบบสุดขั้ว สุด seed สุด exclusive กับ The Cave Party ช่วงตัวจริง พบกับเส้นทางของติวเตอร์ภาษาอังกฤษสุดเปรี้ยว ลูกกอล์ฟคณาทิพย์สุนทรรักษ์
วันนี้เดี๋ยวเปิดหัวด้วยช่วงของพี่ดอสก่อนดีกว่า
อ่าทำนองนั้นนะครับ
ครับ แน่นอน
วันนี้เป็นใครครับพี่ดอสครับผม
เรียกได้ว่าเผาหัวด้วยเรื่องราวดีๆผมขอพาไปเจอหนุ่มคนนี้
หนุ่มคนนี้คือใคร
หนุ่มคนนี้หล่อเก่งเสียงดีเรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับเราจะพาไปเจอกับกันนภัทรหรือว่า
ครับ
อ๋อ
กันเดอะสตาร์
เดอะสตาร์หกเดอะสตาร์หก
อืม
วันนี้เขามีคอนเสิร์ตใหญ่หลายครั้งด้วย
ครับ
นะฮะที่สำคัญแฟนคลับเยอะมาก
ครับผมว่าชื่อเขาเท่นะชื่อเขาสามารถเอามาปรับเปลี่ยนมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอามาเล่นคำได้
ทำไมฮะ เล่นคำได้
ใช่ครับผม
เล่นยังไงครับ
ครับผม กันเองไง
อ๋
กันเองอะไรแบบนี้
อ๋อเป็นกันเอง
ออันนี้ชื่ออัลบั้มชื่ออัลบั้ม
ชื่ออัลบั้มกันแมนโชว์
เออ
กันแมนโชว์
ครับผม
โหโชว์ปืนอย่างเงี้ยเหรอ
ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกัน
ครับคุณตื่นเต้นอะไร
อ้าวคุณสร้างมาให้แบบตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นกลับ
เออแต่ชื่อเขาสามารถเล่นคำมาได้เยอะแยะเลย
ครับ
กัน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 
ช่วงทำนองนั้นวันนี้ครับผมมีนัดกับหนุ่มหล่อมากความสามารถเจ้าของตำแหน่งชนะเลิศจากเวที เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวหกผ่านไปสี่ปีผู้ชายคนนี้เติบโตขึ้นมากมายและวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกันกับ เดอะสตาร์ที่จะได้เป็นมากกว่าดาวกันนภัทรครับ
อีกนาน ไม่เธอจะทำใจได้หรือเปล่า ก หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้องไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ ที่รักเธอ หมดทั้ง หัวใจ
และในช่วงทำนองนั้นครับ ตอนนี้เราอยู่กับหนุ่มหล่อมากความสามารถคนนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าแฟนคลับนี่อื้อหือเยอะจริง ๆ นะกันนภัทรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่อยู่กับกันแล้วนะครับ
ครับผม
เดินทางมาตั้งหลายปีแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้เป็นหนึ่งในเดอะสตาร์ครับ
มันคือความรู้สึกที่มันหลากหลายมากนะครับผมและจะบอกว่า The Star ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับผมที่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้มากขนาดนี้ ทั้งเรื่องของของเป้าหมายชีวิตที่มีเพิ่มมากขึ้น ทั้งเรื่องของเรามีหน้าที่ในการทำงานมากขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆมากขึ้น มีคนที่รักเรามากขึ้น
กันคิดว่าเราเราประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้หรือยัง
ถ้าถามในมุมของชีวิตของศิลปินคนหนึ่งผมคิดว่ายังเป็นแค่ก้าวเริ่มต้นเท่านั้นนะครับยังเป็นแค่ก้าวที่เราเราต้องเจออะไรอีกเยอะมากๆ
อ่า
แต่ถ้าถามถึงตัวผมตัวผมกันนภัทรเองเนี่ยผมรู้สึกว่า
อ่า
มันเกินฝันผมมากๆ มันเกินสิ่งที่ผมคิดว่า เราจะทำได้ ถึงถึงขนาดนี้กับกับชีวิตเราแค่อายุเท่านี้
อืม
แล้วก็เรามีโอกาสต่างๆ ในการทำงานมากขนาดนี้ผมคิดว่ามันเกินกับสิ่งที่ผมฝันไปมากๆครับ
ครับ ครับผมกันเนี่ยเกือบจะไม่ได้เป็นกันเดอะสตาร์แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
คือเคยมาประกวด The Star ตอนปี ห้า ครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เข้ารอบไปถึงประมาณรอบตัวแทนภาคกลาง
ครับ
แล้วก็รอบนั้นเนี่ยตกรอบ
อืม
แล้วคือ คือความรู้สึกผมเนี่ยผมเคยเป็นเป็นคนดูมาก่อน
ครับ
กับกับการที่เชียร์รุ่นพี่มาอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนเป็นคนที่ anti มาก คนที่แบบเฮ้ยตกรอบแล้วแล้วมาประกวดใหม่ เฮ้ยคุณตกรอบแล้วอะเขาไม่เอาคุณแล้วคุณจะมาใหม่ทำไม
อืม อ่า อืม
ผมคิดงี้ฮะ
เราคิดอย่างนี้อยู่ในใจ
ผมก็เลยเลยคิดว่าพอ
ครับ
จบปุ๊บพอละไม่มาละ
ครับ
เสียใจมาก คือแบบวันนั้นเนี่ยพอตกรอบปุ๊บนะฮะ
อืม
ผม ลงลิฟต์ตึกแกรมมี่
อืม
แล้วหันหลังเข้าเข้ามุมอะครับ
ครับ
แล้วแอบร้องไห้คนเดียว
อ๋อ
อายมาก คือน้องๆก็ตกรอบเหมือนกันนะ <laughs> แต่น้องๆอายุน้อยกว่าผมอีกแต่ว่าไม่มีใครร้องไห้เลย
อืม
มีผมร้องไห้คนเดียว
ครับ
ผมก็เลย
เราเสียใจ
เสียใจ
อืมอืม
นะครับ ก็เลยแบบพอไม่เอาละ
แล้วอะไรเป็นเป็นแรงฮึดที่ทำให้เราอ่ะกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่ามีหลายคนที่มีความฝัน
ครับ ครับผม
อยากจะค้นฟ้าคว้าดาวเหมือนกัน
ครับผม จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่ผมกลับมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ความคิดของผม
ฮะ ครับ
ของของผมตั้งแต่แรก มันคือความความคิดของคุณครูท่านหนึ่งครับที่ผมเคยไปเรียนร้องเพลงแบบจริงจังครั้งแรกในชีวิต
อืม ครับ
ก็คือครูเจี๊ยบนนทิยาจิวบางตา พอ The Star ซีซั่นหกมาเนี่ย คุณครูเขา ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรตัวผม เขาเลยมาพูดกับผมว่า กัน ครูครูขอให้มาประกวดได้ไหมปีนี้เขาเห็นว่าผมเนี่ยสามารถไปเป็นที่หนึ่งได้
แสดงว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัวคุณ
เออผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าครูครับจะดีเหรอครับผมเพิ่งตกรอบปีที่แล้วมานะอะไรเงี้ย
อืม ครับ เอ่อไอ้ด้วยความที่เราไม่มั่นใจอยู่แล้ว
ใช่ไม่มั่นใจเลยครับ
อ่า
แล้วก็ก็มาประกวดตามที่ครูบอก
ครับ
แล้วครูก็แบบว่าเตรียมเพลงให้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเข้ารอบนี้เอาเพลงนี้นะเดี๋ยวเข้ารอบนี้เอาเพลงนี้นะคือครูครับผมยังไม่เข้ารอบเลยครับคือแบบรู้สึกว่า
ครับ อืม เออ
มันจะเข้าได้ยังไงปีแล้วตกรอบไปแล้วอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้แบบจริงจังกับคำที่คุณครูพูดมากแต่ว่าก็ประกวดตามที่ครูขอร้องมา
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ เป็นอย่างที่ครูว่าจริงๆ
อืม
ครับได้เป็นเดอะสตาร์ในปีที่หก
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน
แต่งเพลงเองทำเพลงเอง
โอ้ ครับ
อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ จริงจังขนาดไหนครับกัน
ทำวงครับ
ครับ
ตั้งวงขึ้นมาจากจากเพื่อนๆด้วยกัน
อืม
เรามีเพื่อนที่มีความสามารถในการเล่นดนตรี
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยมัธยมละ
อืม
ก็เลยมารวมตัวกันครับ
มีชื่อวงหรือยังฮะ
มีแล้วครับ
วงชื่อว่า
ชื่อว่าวงเฟรนครับ
วงเฟรน
เพื่อนกัน
เพื่อนกันหรือว่ากัน and Friend
อ่า กัน and เฟรนครับ
เวลาทำงานกับเพื่อน
ครับ
มันมีมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มันมีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้วเรื่องเรื่องของบางทีเราสื่อสารไม่ตรงกัน
ครับ อืม
ความความเข้าใจแบบไม่เข้าใจไม่ตรงกันอย่างเช่นบางทีเรา
ครับ
เราพูดเยอะๆเรานัดซ้อมมาเยอะ
อืม
บางทีเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ย มันเยอะไปหรือเปล่า
ครับ
บางทีเขาไม่ว่างไม่ว่างปุ๊บเราว่าเราดุเราแบบเฮ้ยทำไมไม่ว่างแล้วมีเวลาให้เราว่างหรือเปล่า
อืม
เขาก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเขาก็มีงานของเขา
ครับ
แต่ทำไมต้องแบบว่ามา มาซ้อมมาเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีการคุยกันพอคุยกันมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นทุกอย่างมันก็ก็เคลียร์มันคือความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ความรับผิดชอบที่เราต้อง รู้สึกว่ามันไปด้วยกันทั้งวงมันคือทีมเวิร์ก
ผมเบิร์ดมือเบสเป็นเพื่อนกันครับ
ปูนนะครับ ตีกลองเป็นเพื่อนกันครับ
ผมคามินมือคีย์บอร์ดเป็นเพื่อนกันครับ
ผมกบมือกีตาร์เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันต้องมีอะไรต้องมีเวลาให้ครับ <laughs> การเขาจะค่อนข้างมีงานเยอะนิดนึงจะพยายามหาเวลาเนี่ยเพื่อมาซ้อมดนตรีกับกันให้ได้
เป็นเพื่อนกันครับ ต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการโต้ตอบครับ เพราะเราจะเห็นบ่อยๆครับ กันนภัทรชอบแซว
เป็นเพื่อนกัน บางทีก็เหมือนมีแฟนเพิ่มอีกคนหนึ่งบางทีกันก็อาจจะมีงอนบ้างสมมุติถ้าเราไม่มีเวลาให้บางทีกันก็อาจจะเสียใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนกันเนี่ยต้องมีความอดทนสูงมาก เพราะว่ากันจริง ๆ แล้วเขาเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ แต่จริงๆจิตใจข้างในแล้วกันเนี่ยเป็นมีความเป็นเด็กสูงมาก มีอารมณ์ความเอาแต่ใจแบบผู้หญิงก็เยอะมากนะครับ <laughs> จาก จากที่รู้จักกันมา
มีบางซิงเกิลนะครับที่ตอนนี้กำลังรอเวลา
อืม อ่า
ซึ่งซึ่งผ่านในในขั้นหนึ่งแล้วซึ่งผมรู้สึกภูมิใจมากนะเพราะว่า
ครับ อืม
ในการในการเสนอแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
จะเป็นเป็นช่วงของการที่เราเข้าไปนั่งประชุมซึ่งคนที่นั่งอยู่ในรอบๆตัวผมเนี่ยคือโปรดิวเซอร์ที่เคยทำเพลงให้ผมร้อง
อืม ครับ
แล้ววันหนึ่งผมไปนั่งตรงนั้นด้วยในฐานะโปรดิวเซอร์
เออ บทบาทนะ เออ
คือเรามีเพลงมาเสนอนะครับ
ครับ
แล้วทุกคน ฟังเพลงของเราจากลำโพงตัวเดียวกัน
อืม อืม
แล้วทุกคนแบบหลับตาฟัง แล้วผมก็ลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะชอบไหม
ครับ
แล้วพอจบปั๊บ ทุกคนชมเรามากว่ากัน ชอบว่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ได้มานั่งในฐานะกันนภัทรนะเรามานั่งในฐานะการการที่เรามีสิ่งที่เราทำเองอะครับมาเสนอผู้ใหญ่
ครับ
แล้ววันหนึ่งผลงานเขาชอบเขาเลือกเขาซื้อเราก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็แล้วก็ภูมิใจมากๆกับกับผลงานที่มันเป็นตัวเรามากขึ้นแล้วก็ตอนนี้กำลังรอเวลาว่าบางบางซิงเกิลจะมีโอกาสได้ปล่อยใน timing ไหนอะไรเงี้ย
จุดมุ่งหมายของตัวเองล่ะครับสำหรับการเป็นกันนภัทร
ผมอยากอยู่ในวงการนี้ที่ผมได้ได้ทำให้ผมในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าเรื่องของการได้มีผลงานต่างๆจากจากละครหรือว่าหรือว่าละครเวทีที่ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยก็คิดว่าอยากจะทำให้มันดีที่สุดครับผมผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับมันถ้าเราถ้าเรา ยึดถือมันเป็นอาชีพของเราเนี่ยผมคิดว่ายังไงมันก็สามารถที่จะทำให้มันยืนยาวได้ด้วยความที่เรารู้สึกว่า เราพยายามคิดว่ามันคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคิดว่ามันต้องพัฒนาตัวเองคิดว่ามันต้องต้องเรียนรู้กับสิ่งต่างๆทุกๆวันแล้วก็เราก็พยายามให้ทุกคนได้เห็นถึงผลงานต่างๆที่มันมีความแปลกใหม่มากขึ้นให้ทุกคนได้รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับทุกๆผลงานของเรามากขึ้น
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับของหนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับกับบทบาทใหม่ที่กำลังจะก้าวไปในอนาคตนั่นเองนะครับให้กำลังใจกันด้วยแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
นะครับผมขอให้โชคดีนะครับผมพูดถึงโชว์ของเราวันนี้ดีกว่าวันนี้พิเศษมากๆครับครับ
อ่า โชว์พิเศษจากเพื่อนๆนะครับผมวงเฟรนที่ที่พูดถึงตั้งแต่แรกก็เป็นเพลงที่ เพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดเลยกับเพลงกาลเวลาครับอัลบั้ม ten Years of Love ซึ่งวันนี้จะมาบรรเลงสดๆให้ทุกคนได้ฟังกัน
อืมนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับขอบคุณร้านบาร์โค้ด
ครับ
อาร์ ซี เอ นะฮะบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยนะฮะได้แรงบันดาลใจจากหนุ่มคนนี้เยอะเลยทีเดียว
เย่
ขอบ
ขอบคุณกันนภัทรครับขอบคุณมากครับเอาละฮะตอนนี้ไปชมโชว์กัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแต่ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลาวันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันอยู่ข้างๆเสมอ อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกทีที่เธอเหงาทุกทีที่เธอเหงา จะมีฉันห่วงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ
พบกับไอเทมใหม่สุด seed จาก ไลน์ Official Account seedmcot สามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์ ไลน์ Seed Special Edition ฟรี ๆ ได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้เท่านั้น ช่วงหน้าเกาะกระแสสีโทนไทย ทางเลือกใหม่ในการกู้ชีวิตมือถือจมน้ำ และหนังสือที่คนชอบหมวกแก๊ปจะต้องมีในช่วงกระแสนิยม ติดตามได้ในเขย่ง 9 กระโดด